ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านใหม่ศรีสุข ยินดีต้อนรับเด้อ สวัสดีครับ ผมนายอุเทน ทักษีครับ ที่นี่เป็นชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านใหม่ศรีสุขครับ วิถีชุมชนบ้านใหม่ศรีสุขครับ ก็เป็นวิถีชุมชนที่อาศัยอยู่นำภูเขาครับ ภูเขาสวนกวาง ซึ่งเป็นแหล่งอาหารครับของชุมชนที่เลี้ยงชุมชนมา ความเชื่อของชุมชนนะฮะ ก็อาศัยอยู่ตามภูเขานะครับ ก็มีของเจ้าพ่อทองคำครับ ที่เพิ่นชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อที่ดูแลภูเขาสวนกวางครับ ดูแลหมู่บ้านชุมชนให้ปลอดภัยครับ มีความสุข การแต่งกายครับ ก็เป็นแต่งกาย ถ้าเป็นผู้ชายครับ ก็เป็นใส่สโลงครับ สโลงเสื้อหมอฮ่อม แล้วก็มีผ้าขาวม้ามัดแอวเนาะ ส่วนผู้หญิงครับ ผู้หญิงแม่ออกเพิ่นก็ใส่ซิ่นไหมครับ ก็เป็นเสื้อหมอฮ่อม ของชุมชนครับ ก็สิมีในส่วนของการต้อนรับ คือการต้อนรับการเล่นพิณ แล้วก็มีหมอลำต้อนรับชุมชนนักท่องเที่ยวครับ ที่สิมาเยี่ยมชมบ้านใหม่ศรีสุขครับ แล้วก็สิมีในส่วนของการละเล่นการฟ้อนรำทั่วไปครับ ที่เกี่ยวกับภูเขา บ่ว่าสิเป็นการละเล่นต้อนรับเกี่ยวกับการแหย่ไข่มดแดงครับ ที่เป็นพื้นฐานพื้นถิ่นง่ายๆครับ ชุมชน สินค้า OTOP ครับ ก็สิเป็นสินค้าที่เฮาเฮ็ดขึ้นจากวัตถุดิบในท้องถิ่นครับ บ่ว่าสิเป็นในส่วนของหมวกจักสานครับ สาด เสื่อ ทอจากกกครับ เป็นไม้กวาด ไม้กวาดดอกหญ้าครับ ดอกหญ้าก็ได้มาจากภูเขาครับ ด้ามก็เป็นไม้ไผ่ที่เป็นวัตถุดิบที่เฮาหาได้ในท้องถิ่นครับ
ซึ่งพวกเฮาจะพากันเฮ็ดเกี่ยวกับหมวก จักสานหมวก จักสานของกิฟต์ช็อป พวงกุญแจ ซึ่งเฮ็ดมาจากต้นกก ต้นกก หรือภาษาอีสานเอิ้นต้นไหล ในเวลาที่แม่บ้านว่างงานก็จะมาเฮ็ดผลิตภัณฑ์พวกนี้เพื่อเป็นอาชีพเสริม
สำหรับนักท่องเที่ยวครับที่มาเที่ยวบ้านไม้ที่สุกครับ ก็คือสิได้ลงมือทำครับ มือทำคือการหมักไก่การย่างไก่แล้วก็ ชิมรสชาติของเจ้าของ มาลองเบิ่งครับหลักๆ คือเป็นอาหารครับเป็นอาหาร ท้องถิ่นพื้นฐานที่เราอยากนำเสนอให้ทุกท่านได้มาลองชิมเบิ่งครับ เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านครับมาสัมผัสมาชิม มาชมครับบรรยากาศของบ้านไม้ที่สุขครับบ่ว่าสิเป็นในส่วนของ สถานีรถไฟครับมาชิมอาหารพื้นถิ่นเฮาไก่ย่างเขาสวนกวาง เชิญชวนทุกท่านครับ สวัสดีครับ